สวัสดีวัยรุ่นตากระดุมกันด้วยนะครับ ก็กลับมากับผมอีกแล้วนะฮะบอสเกมเมอร์นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นนักบวชหญิงนั่นเองนะครับ ดูก็รู้นะครับว่าเป็นคลิปดองที่แบบดองยาวนานนะฮะจนได้ที่แล้วนะครับ ก็เอามาทำคลิปนั่นเอง โอ้ดูดิ การหมุนของเขานั้นมันช่างร้ายกาจ เฮ้ย พวกนายกะจะเล่นแบบนี้กันเลยเหรอ พวกนายไม่กลัวตัวทองกันหน่อยเหรอเพื่อน ไม่ต้องกลัวนะที่รัก ผมจะปกป้องเธอเองนะ เธอไม่ต้องกังวลไปนะ priestess ฉันหวังว่าพวกนายจะอยู่รอดถึงวินาทีสุดท้ายนะ เอาละครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ด่านโรงงานนั่นเองนะครับ หรือ Arm Factory นั่นเองนะครับ ผมว่านะ เป็นไปไม่ได้เลยที่ฮันจะไม่เอาตัวทองมานะครับ ตัว stun สามตัวคิดดู เพื่อนมันเล่นอะไรคิดอะไรกันอยู่เนี่ย ขอให้ฮันทำโทษพวกแกอย่างหนัก <laughs> เดี๋ยวต้องรีบหาเครื่องปั่นก่อนนะครับสวัสดีเจ้าอีกาน้อย
หวัดดีเจ้ามนุษย์โง่
เป็นมิตรเหลือเกินนากาของเรา โอเคครับ เราได้เครื่องแล้วนะฮะ ก็รีบปั่นไปเลยสิครับ ตอนนี้ผมรับรู้ได้ถึงพลังงานบางอย่างของ hunter ตัวนี้ ผมรู้สึกว่าเขาจะโหดมากๆเลย ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉันนะครับ อยู่กับ Prospector นั่นเองนะครับ เซอร์ญี่ปุ่นนะครับ โดนไปแล้วนะครับหนึ่งแผล จุกให้ได้นะเพื่อน ถ้านายจุกไม่ได้นะจะดูแย่ในสายตาเพื่อนๆนะ เรามาให้กำลังใจเพื่อนกันดีกว่านะฮะ พูดตามผมนะครับ สู้ๆนะ เป็นกำลังใจ เอาละฮะ ถ้าแผลสองเขาโดนเร็วนะครับ ติดเกมโดนสาบนะครับ เพื่อนสาบแน่นอน <laughs> เครื่องเราได้ประมาณ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ โถเอ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งล้มหน้า แข็งใจอีก อีก อีกนาน อีกนานเลย เอาล้มแล้วอ่ะ ตอนนี้คือเรายังไม่รู้นะครับว่าฮันใช้ skill อะไรนะครับ เพราะว่าฮันยังไม่ใช้เลยนะฮะ แต่ให้เดาจริงๆก็คงจะเป็นตัวทองนั่นแหละนะ เอ้ย อะไรวะเนี่ย อืม กองหน้าโดนเขาซะให้แล้ว เอ้ย แผลแค่นี้มันทำอะไรผมไม่ได้หรอกนะครับ มั่นใจในตัวผมนะที่รัก เสียงหล่อมาเชียว เอานั่น โดนตัวทองไปเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ <laughs> แพทริเซีย หน้าที่เธอแล้วนะ ไปสาบมันซะ ผมหมายถึงว่าสาบกองหน้านะ <laughs> เดี๋ยวผมไปช่วยก่อนนะครับ โถ่เอ้ย นายคิดจะรอเบิ้ลหน้าเก้าอี้อย่างนั้นเหรอแจ็คกี้ ผมจะไม่ให้เป็นตามแผนของนายหรอกนะแจ็ค ตอนนี้เพิ่งต้นเกมนะครับทุกคน แต่ทำไมผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยยังไงไม่รู้ <laughs> โอ้ มีการดงมีการดักอย่างนั้นนะพ่อหนุ่ม ร้ายกาจดีนี่ เดี๋ยวผมจะช่วยกองหน้าได้ไหมเนี่ย โอเคครับ ต้องยอมเสียแผลนะ ถ้าไม่เสียนี่ไม่ได้เลยละ ตรงนี้มีวาร์ปนะเพื่อน เกินเข้าไปเหรอ น่าจะยังมีลักบี้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดประตูมิติดีกว่านะครับ ไปหาแพทริเซีย อยู่นู้นนะครับ ไปเลย let's go รับรูหนอนผมด้วยสิครับ เดี๋ยวผมจะเปิดพลังไปหา นี่ ไปแล้ว เอ้าเพื่อนหายไปนู่นวะโอเคครับเดี๋ยวผมซ้ำเครื่องเราให้มันเสร็จดีกว่านะครับ ตอนนี้เสร็จไปแค่เครื่องนึงนะครับคือเครื่องแพทริเซียนะฮะ ตอนนี้จะครบห้าเครื่องไหมเนี่ย ต้นเกมมาก็เริ่มเลยนะฮะเพื่อน <laughs> เล่นซะแบบยับเลยนะครับ กองหน้าโดนไปละไม่มีใครช่วยเฟสสองเลยนะ เฮ้ยแพทริเซียไปช่วยนะครับ เย้มีไทยด้วยดีใจด้วยนะกองหน้าที่นายรอดไม่รอดแล้วล่ะ <laughs> ตายไปแล้วนะฮะกองหน้าเรา ดูก่อนนะว่าเขาจะตามกองหน้าไปไหม ถ้าเขาไม่ตามกองหน้าไปก็น่าจะรอดนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะหัวใจมันขึ้น เขาตามแพทริเซียไปนะครับ น่าจะตามแพทริเซียนะ เดี๋ยวผมจะไปฮิวเพื่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าเขานั่งเฟสสุดท้ายนี่ตายละ นายนี่มันจริงๆเลยนะ โอเคครับตอนนี้เราผันตัวจากนักบวชเป็นหมอนวดนะครับ <laughs> อ้าวนวดเข้าไปนวดเข้าไป ขอค่าหมอนวดด้วยนะ เหมือนเขาไล่กันอยู่ตรงกลางๆนะครับผม ไล่เอ้าไม่ใช่ไล่แม่มดหรอ ไล่โปรสเปกเตอร์เหรอเนี่ย ก็นั่นแหละนะบอกอยู่ว่าไม่กลัวตัวทองกันหน่อยแล้วพวกแกน่ะ stun สามตัวที่ดู รีบฮิวครับรีบฮิว หมอนวดมืออาชีพ เดี๋ยวฮิวเพื่อนก่อนนะครับของเรานี่น่าจะไหวตัวทันนะครับเพราะยังมี warp อยู่ ถ้าเขามาเอาเราก็ยังหนีได้นะฮะอ่าฮิวเขาหน่อยสิเต็ง
ได้เลยค่ะ
เสียงเธอดูขาดน้ำนะเนี่ยสเต็ปซื่อหน่อยไหม <laughs> กองหน้าผมจะรอดไหมเนี่ยเขาไปช่วยเพื่อนนะครับผม ช่วยให้ทันเฟสนะเพื่อน เอาเขาไปไหนแล้ววะเนี่ยเอาอยู่นี้นะครับนั่น นั่น ช่วยได้ช่วยได้โอเคตรงนี้มี warp นะเพื่อนนะเข้าได้เลย แล้วแล้วเพื่อนสรุปใครปั่นนะอยู่กันสี่ตัว <laughs> โถเว้ยเขาตามไปวะเนี่ย เฮ้ยตามตามแพทว่ะ ถ้าตามแพทเราไปฮิวเพื่อนได้นะ เฮ้ยไม่ใช่ละไม่ตามแพทละหายไปไหนแล้ววะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวตามเราฮัลโหลไม่นะ ป้าจ๋าอย่าทำแบบนั้น มาแล้วเนี่ย ผมกลัวหมอกอะหมอกมันติดมือ อืม โดนไหม โดนไหม คือน้ำลายตามเลยเนี่ยเสียวจัดจัดโอ้ไม่โดนเออโดนเฉยเลยวัตตาฟาผมนึกว่ามุดได้เมื่อกี้ตรงนี้มีหลุมนะครับ โอ้แย่ละมันแย่สุดๆไปเลยละ อืมเข้าตรงนี้ได้ไหม เฮ้ยผมไม่ได้ดูหลังอ่ะเขาไม่ได้อ้อมเขาไม่ได้อ้อมเขาไม่ได้อ้อมตามมา เขาไม่ตีเลยนะประเด็นอ่ะ เขารอจังหวะดีจัดเลยฮันสกินทองโคตรสวย โอเคครับเราเฟสแรกนะฮะ ตอนนี้เหลือสามเครื่องนะครับยังไม่ถึงไหนเลยนะครับ โอเคครับเครื่อง จะสำรวจแร่ปั่นไปแล้วนะครับสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ โอ้แย่มากๆเลยล่ะทุกคน กองหน้ากับเอ่อ Prospector คือมาช่วยเรานี่ก็คือ ตายเลยนะ ถ้าเขาโดนนั่งอะ คือ phase สองกันหมดแล้วอะ <laughs> ดูทรงเราน่าจะ phase สองด้วยนะเนี่ย อืมแพทริเซียมาช่วยเหรอ เธอเป็นคนดีจังเลย ทัน phase ด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ กองหน้าโดนไปนะฮะ มาที่โล่งเกิน มันเห็นไปหมดละ อืม เดี๋ยวนะ ตรงนี้ยังมี warp เราอยู่ เราจะปั่นเครื่องนี้ดีไหม น่าจะดีนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิด warp ก่อนนะครับ เผื่อมีทางหนีที่ไล่ให้เพื่อนนะครับ ตรงนี้เลยละกัน ผมจะเปิดให้แพทริเซียนะ พอดีกองหน้าอยู่แถวนั้นด้วยนะครับ เผื่ออาจจะแบบฉีกมาเข้าได้นะ พาลังขึ้นเต้าเอาไม่ใช่คนละเรื่อง เอากองหน้าลงไปแล้วอะช่วยด้วยไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเราจะฮีนให้เอ่อเขาก่อนนะครับ แม่มดสาวนะครับ เธอต้องรอดนะแม่มดสาว เขามีสามห้าขั้นนะฮะ ว้าว มันเจ๋งสุดๆไปเลยเลยครับ ตอนนี้เหลือสองเครื่องนะครับ ก็ถือว่าเออ เครื่องกระดึบกระดึบหน่อยนะก็ยังดี ดีกว่าไม่ปั่นเลยนะครับ ไปครับไปครับ ไปปั่นกันเตอะ ฝากลูกเมียข้าด้วย นั่นคือจุดจบพวกที่ท้าทายอำนาจตัวทองนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรารีบปั่นดีกว่านะครับ ตอนนี้อาจจะไล่ priestess อยู่ก็ได้ เอ้ย ไม่ใช่ดิ แพทริเซียนะครับเพราะว่าแพทริเซียอยู่แถวๆนั้นแน่ นั่นไงโดนไปแผลหนึ่งแล้วนะครับ เอ้ยเขาเข้า warp แล้วเหรอ ไม่ใช่นี่ เอ้าเขาล้มอยู่ไหนวะนะ โอ้โห อยู่นู่น <laughs> โคตรไกลเลย นึกว่าไม่ได้เข้า warp นะครับ เขาตี phase แรกมันไม่เห็นตัว สวยละ เขามุ่งหน้ามาทางนี้แน่นอน แพทริเซียเธออย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ แข็งใจไว้ เราเปิด warp ตรงนี้นะครับ เผื่อแบบอาศัยทางนี้ที่ไล่ได้เนี่ย เออ มันวังเวงจัดๆเลยนะตอนนี้ มาแล้วครับ หัวใจมาแล้ว อยู่ไหน เฮ้ยเขาล่องหนมาแล้วทุกคน ตรงนั้น เร็วๆ เร็วๆแพท เร็วๆแพท เข้าไปเร็ว โอ้ยแพทโดนอ่ะ ไม่นะ หยุดจบจ้าผมสิ เออปีนหน้าต่างข้ามมาแล้ว ไปดีกว่านะไม่รอละ อื้อหือ ดักไม้ด้วยนะ ไอตัวนี้มันร้ายกาจ อืม ผมจะรอดไหมเนี่ย โฟกัสที่เครื่องนะครับ เหลือเครื่องหนึ่งแล้ว อดใจไว้นะ เราอย่าเพิ่งตาย warp ทันไหม ทันนะฮะ ทันนะฮะ ทันนะ เฮ้ย มันอ้อมอ่ะ มันดักเก่งนะตัวเนี้ย <laughs> ตาแจ็ค ผมก็ร้องเธอ อืมหือ ตัวทองนะ <laughs> ผมไม่ได้อยากท้าทายอำนาจตัวทองนะ แต่ว่าไปกดใส่ตัวสตันดีกว่านะ <laughs> ตายเลย เฮ้ยแพทลุกแล้วครับ ตอนนี้เหลือเครื่องหนึ่งนะครับ คือนักสำรวจแร่นี่ปั่นแบบมาราธอนจัดๆเลยนะฮะตอนนี้ โอ้โคตรดีอ่ะ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่อง เครื่องกลางนะครับ เครื่องกลาง แปดสิบสี่ นะฮะ เราอาจจะช่วยกันปั่นได้นะ ฮุเร่ฮุเร่ ช่วยผมเร็วๆหน่อยสิแพทคุง แพทจังสินะ เธอเป็นผู้หญิงนี่เนาะ <laughs> เฮ้ย เราจะ ไปปั่นไหม เราจะไปปั่นช่วยเพื่อนไหม เฮ้ย เขาจุดได้อ่ะ โอ้โห โคตร โคตรพระเอกครับ ตอนนี้โคตรพระเอกนะ นักสำรวจแร่แบบพระเอกจัดๆเลยละครับ แพทริเซียได้มองตาละห้อยอยู่ตรงนั้นนะครับ ถ้าหันมาเธอก็จะหนีไปแบบไร้ร่องรอย <laughs> เครื่องทันได้ไงก็ไม่รู้ โห โดนไปแล้วครับ เฮ้ย น่าสงสารน่ะ อย่าช่วยฉัน มันแน่นอนอยู่แล้ว นายเฟสสุดท้ายแล้วนี่นะ <laughs> ปะ ไปกันเถอะแพท สองสาวพราวเสน่ห์ของเรา พวกนายจำไว้เลยนะ ถ้าครั้งหน้า ถ้ามีตัวสตันสามตัวคนนายควรเปลี่ยนตัวนะ เพราะนั่นมันจะเป็นหายนะของพวกนาย <laughs> ดูดิ เราโดนกดตัวทอใส่ตอนพับไม้น่ะ เห็นไหม ไปกันเถอะแพท เดี๋ยวดูก่อนเนี่ย ไปท้าทายอำนาจอีกแล้วเนี่ย เขามีตัวทอนะแพทนะ เออ ไอ้แพทเนี่ย มันจะตายไหมเนี่ย <laughs> ผมว่ามันโดนแน่ โดนแน่ นั่น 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 ตัวปิวไปเลยนะเมื่อกี้ <laughs> โอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม ที่สำคัญฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ ส่วนวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ